ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ทั่วโลกนะครับเด้อวันนี้พี่ซีมีเมนู ง่ายๆพี่น้องมื้อนี้ ตัวมัดยัดไส้ นี่ วัตถุดิบหอมหมูครับผมหั่นแล้วก็ไว้พี่น้องเบิ่ง นี่ ครับ เป็นตัวมัด ไส้หมูนะครับเมนูมื้อนี้ ครับมาปรุงกันเลยบ่ได้พี่น้อง ใส่กระเทียมจักหน่อยนะพี่น้องเนาะไปหอม ใส่กระเทียม แล้วก็ปรุงรสนะครับเนาะ เมนูง่ายๆเลย พี่น้องเบิ่ง ผงไก่จักหน่อยเนาะครับเนาะกระแซ่บเนาะ ปรุงรสเนื้อหมูมันได้ก่อน สบายดีบ่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ฝาก ติดตามพญีซีนะครับเด้อ ใน ช่องYouTube พ่อใหญ่สีฝรั่งเศส ใน Facebook เป็นพ่อใหญ่สีครับเด้อ เปลี่ยนแต่พ่อกับผู้นะครับเนาะ มีน้ำตาลตัดอีกหน่อยนะพี่น้องเด้อ ไปแซ่บ ใส่พริกไทยเข้าไป เพื่อพริกไทยเลยพี่น้องเด้อปรุงมาน้ำกันครับนี่ สบายดีทุกคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับคลุกให้เข้ากัน มาปรุงรสหมูมันได้ครับ นี่พี่น้องเด้อ เสียงดังหน่อยนึงครับ <laughs> เพราะเขาปรุงเนี่ย หมูสามชั้นนะพี่น้อง ครับผักชีใส่มาให้หอม เมนูโตมัดไส้หมูครับมื้อนี้ <laughs> ง่ายๆพี่น้องเด้อ ผมว่าพี่น้องเฮ็ดกินง่ายๆคือผมนี่แหละ ครับเพื่ออยากเฮ็ดกินอยู่บ้านเลย เฮ็ดกินได้ครับแบบง่ายๆนี่ครับคือคุณยีซีนะครับ ครับหมูเรียบร้อยแล้วผมว่าแซ่บหมดละผมบ่ต้องชิมหรอกเพราะว่าเป็นหมูดิบแล้วพี่น้องเนาะ นี่ครับ ตัวมัดเขา ยัดไส้เข้าไปเลยครับ นี่ เมนู ตัวมัดยัดไส้ นี่ครับ ออกมาประมาณนี้แล้วพี่น้องนะ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับหลังจากเราอัด ใส่หมูเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับเนาะนี่ฝาปิดเพิ่นเนาะนี่ ออกมาหน้าตา ก่อนเราจะเข้าตู้อบราดน้ำมันโอลิฟหน่อยนะครับเนาะ อันนี้เขาชุ่ม ใส่น้ำมันโอลิฟ ครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับหน้าตาเพิ่นออกมาที่แล้วครับเนาะ ครับวันนี้เข้าตู้อบไปครับ ครับหลังจากเอาในเรา ยัดใส่แล้วเขาก็มาใส่ตู้อบเนาะครับเนาะนี่เตาเขาก็ฮ้อนแล้วนี่ครับ หน้าตาจะออกมาสิครับอีกประมาณ10นาทีหรือ20นาทีหรือ15นาทีนะครับเนาะบังคับเปิดเพียไว้แล้วเขามาเบิ่งกันว่าเขาหน้าตาเขายังไงครับเนาะเฮ็ดกินง่ายๆอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยนี่ ปิดเข้าไป ครับนี่ประมาณ10นาทีแล้วครับนี่ใกล้ใกล้จะสุกแล้วพี่น้องไงเนาะ ลืมบอกพี่น้องครับ อบไฟ200เลยพี่น้องเด้อ นี่เฮ็ดกินง่ายๆกับพีซีเด้อครับมื้อนี้ ฝากรักษาสุขภาพแล้วครับเด้อ ครับผมวันนี้ก็ได้เวลาแล้วครับพี่น้องประมาณ20นาทีเลยสุกแล้วครับวันนี้นะวันนี้มาผมจะออกมาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งบัดนี้ ครับหลังจากเขาออกมาจากตู้แล้วพี่น้องนี่ครับหน้าตาที่เป็นแบบนี้นะพี่น้องเด้อ แต่งหน้าให้มันสวยๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ซอสมายองเนสได้พี่น้องเด้อ ใส่แต่งหน้าให้มันดูดีนะพี่น้องเนาะเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดกินง่ายๆพี่น้องเฮ็ด นี่ครับ นี่ครับ ออกมาประมาณนี้นะพี่น้องเด้อ เมนูโตมัดไส้หมูครับ เนี่ย ครับ เลยประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งไกลๆ นี่ครับ นี่ครับ เฮ็ดตามได้เด้อพี่น้องเด้อ ที่ผมบอกสูตรไปละ นี่ครับ น่ากินบ่พี่น้อง ว่าน่ากินอยู่เลยนะครับเนาะ นี่ ครับ ไปกินนำกับพี่ซีครับบัดนี้ครับ ครับ สวัสดีพี่น้องเป็นทางการมื้อนี้ มื้อนี้พี่ซีมีเมนูครับ ตัวมัดไส้หมูครับพี่น้อง งามบ่พี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ครับ โดยประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับ มาเลยครับ ลองดูสิ มันจะเป็นแบบไหนครับ ฝากเพิ่นเด้อครับพี่น้องเด้อ ใส่เข้าไปเลย นี่ โอ้ ออกมางามๆ พี่น้อง สุกแข็งนันตันดีดี ครับ แซ่บพี่น้อง พี่น้องมาเฮ็ดกินเบิ่งนะครับเด้อ แซ่บ โอ้ นี่ครับ แซ่บพี่น้อง แซ่บอยู่ เฮ็ดกินง่ายๆ พี่น้อง บ่ยากครับ เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ สบายดีทุกคนอยู่เนาะครับเนาะ พี่น้อง นี่ผมก็บ่เฮ็ดหยังดอก มื้อนี้เช้านี่ไปส่งหลานไปโรงเรียน แล้วกลับมา เฮ้ย พี่น้องเบิ่งครับ แซ่บอยู่พี่น้องครับ สบายดีทุกคนเด้อครับ รักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ยังบ่ได้เฮ็ดงาน อยู่กับบ้าน ก็เลยบ่ได้ไปทางใด กลับมาจากส่งหลานไปโรงเรียนแล้วก็มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่คลิปตัวมัดไส้หมูครับ พี่น้องอยู่บ้านเฮ็ดกินเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวมันสิว่า โอ้ เฮ็ดง่ายๆ เด้อครับเนาะ ช่องเฟซบุ๊กของพ่อใหญ่ซีเป็นผู้นะครับเด้อ ผู้ใหญ่ซี ช่องยูทูบเป็นพ่อใหญ่ซีครับเด้อ ฝากกดติดตามเลยครับเด้อ หาคลิปใดดีบ่ดีก็เขียนคอมเมนต์มา นี่ครับ โดยประมาณนี้เนาะครับเนาะ โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง ตัวมัดไส้หมู ครับ นี่แหละครับ ผมแนะนำเสนอเมนูมื้อนี้ ผมก็บ่กินนะ นั่นนะครับ กินให้พี่น้องเบิ่งว่ามันแซ่บบ่แซ่บ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ซักมาเยอะเนี่ย ลาเด็กน้อยพี่น้องเด้อ แซ่บครับ คลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอมาสวัสดีครับ